พุ่งตัวไปฟู้ดแลนด์ให้ไวเพราะตอนนี้โปรปังมากซื้อ 1 แถม 1 และ 2 แถม 1 แบบจุกๆ 12 วันเท่านั้น งานนี้แอนมัดรวมสินค้าราคาคุ้มๆ มาให้แบบเยอะมาก ยาสระผมจัดโปรหลายสูตรเลยไม่หยิบได้ไงอย่าลืมครีมนวดด้วยอันนี้ก็ 1 แถม 1 น้ำยาล้างจานผงซักฟอกครีมอาบน้ำเด็กน้อยครีมอาบน้ำผู้ใหญ่ ยาสีฟันคือสายแม่บ้านช็อปเพลินแน่นอน ของกินก็เยอะนะเค้ก S&P ต้องตุนอ่ะจังหวะนี้เกี๊ยวซ่าอันนี้ก็อร่อยหูฉลามข้าวอุ่นพร้อมกินมีหลายเมนูเลย ปูอัดถุงใหญ่ปีกไก่ซอส spicy อันนี้น่ากินมากซื้อ 1 แถม 1 หมดเลย โปร2แถม 1 น้องไอติมอันนี้เลย ผักผลไม้ 1 แถม 1 ก็อีกเพียบ ของใช้ในบ้านถ่าน 2A แพ็ค8ก้อน 1 แถม 1 ตกอันละ 104 บาท ถังมีฝาปิดแบบนี้ 199 บาทได้ 2 ชิ้นเลย สกอตไบรท์อันนี้เปลี่ยนบ่อยต้องตุน หลอดไฟอันนี้ 95 บาท 1 แถม 1 ยังคุ้ม ตามมาตุนกันได้ของกินของใช้คือครบแบบจัดเต็มสุดๆ โปรเด็ดเพียงแค่ 12 วันเท่านั้นตั้งแต่วันที่ 21 พฤษภาคม ถึง 1 มิถุนายนที่ฟู้ดแลนด์ซุปเปอร์มาร์เก็ตสาขาเทอร์มินอล21โคราชชั้น LG บอกเลยว่าพลาดไม่ได้แล้วรีบตามมาช็อปกันลุย